สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงโดยรวมคร่าวๆนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ส่วนชาวลัคนาราศีตุลคือท่านที่ทราบเวลาเกิดเวลาตกฟากของท่านเอง หรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตากับหมอดูนักโหราศาสตร์มาแล้วระบุไว้ว่าท่านมีดาวจันทร์เลขสอง แล้วก็ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งสถิตอยู่ที่ราศีตุลเรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีตุลความแม่นยำในการทำนายดวงดูดวงนะคะ ของชาวลัคนาราศีจะแม่นยำมากกว่าชาวราศีนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ตัวแทนสัญลักษณ์ของท่านก็คือคนถือคันชั่ง ดาวประจำตัวของท่านคือดาวศุกร์เลขกษัตริย์คือเลขหกธาตุลมนะคะ เรามาดูดวงดาวที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ วันที่สี่พฤศจิกายนจะมีดาวพุธโคจรย้ายไปอยู่ ราศีตุลเป็นภพตนุตัวตนของชาวราศีตุลตัวตน ภพตนุตัวตนของชาวราศีตุลหมายถึงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอสุขภาพนะคะ หรือว่าสถานที่อยู่อาศัย วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนมีดาวพฤหัสเลขห้าโคจรย้ายไปอยู่ราศีมังกร เป็นภพพันธุของชาวราศีตุลภพพันธุหมายถึงสิ่งที่ติดตัวชาวราศีตุลมาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องการศึกษา หรือว่าที่ทำงานนะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนมีดาวอาทิตย์โคจรย้ายไปอยู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพกระดุมพระของชาวราศีตุลภพกระดุมพระจะหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง ครอบครัว ศูนย์พาหนะนะคะ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนมีดาวศุกร์โคจรย้ายไปอยู่ราศีตุลเป็นภพตนุนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนมีดาวอามีดาวเกตนะคะ โคจรย้ายไปอยู่ราศีธนู เป็นภพสหัชชะของชาวราศีตุลภพสหัชชะหมายถึงญาติพี่น้องท้องเดียวกัน คนใกล้ชิดเพื่อนที่คบค้าสมาคม ข่าวสารหรือว่าอาจจะเป็นการเดินทางระยะใกล้ได้นะคะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน มีดาวพุธโคจรย้ายไปอยู่ราศีพิจิก เป็นภพกระดุมพระของชาวราศีตุลเรามาดูนะคะ ดวงดาวที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลในเรื่องของการงานเราดูที่ดาวจันทร์เลขสอง ในเรื่องของการเงินเราดูที่ดาวอังคารเลขสาม ในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเราดูที่ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งในเรื่องของความรักเราดูที่ดาวอังคารเลขสามในเรื่องของครอบครัวเราดูที่ดาวเสาร์เลขเจ็ดนะคะเรามาดูลักษณะนะคะที่เราสังเกตได้ว่าเป็นชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลเป็นชาวราศีที่เจ็ดแห่งจักรราศีเป็นชาวจรราศีแล้วก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยมีความเที่ยงธรรมนะคะยุติธรรมทางด้านกฎหมายหรือว่าการตัดสินคดีความต่างๆนะคะชาวราศีตุล มีความสามารถในการจัดการบริหารทรัพย์สินเงินทองได้เป็นอย่างดี มีความสุภาพอ่อนโยนนะคะแล้วก็ชาวราศีตุลมีจินตนาการสูงนะคะในด้านของความรักของชาวราศีตุลนะคะมีความรักที่แรงกล้านะคะแล้วก็เป็นคนรักสวยรักงามนะคะ มีความสวยความงามมีเสน่ห์โดดเด่นนะคะมีความเฉลียวฉลาด ชอบศิลปะ การแสดงดนตรีนะคะ มีความ สุขุมรอบคอบนะคะ เป็นผู้ผู้นำก็ได้นะคะหรือว่าชอบทำอะไรเพื่อสังคมส่วนรวม ในด้านของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับวงสังคมเนี่ยคือในด้านของการนึกคิดนะคะมีความนึกคิด ผันผวนเปลี่ยนแปลงได้ไปตามอารมณ์ของชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของ ชาวราศีตุลจะชอบความหรูหรานะคะแล้วก็เป็นผู้ที่จะแบกรับความทุกข์ของผู้อื่นนะคะ ชาวราศีตุลมักมีเพื่อนฝูงมิตรสหายมากมายชอบคบค้าสมาคมนะคะหรือว่ามีคู่หุ้นส่วนคู่สมรสนะคะให้ความช่วยเหลือมีเพศตรงข้ามให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในด้านต่างๆเป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูดวงการทำนายดวงโดยรวมคร่าวๆประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีตุลกันนะคะ ชาวราศีตุลนะคะในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลเนี่ย ดาวการงานของชาวราศีตุลเดินเป็นปกติอยู่ในภพสหัชชะนะคะมาจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวการงานจะมีการโคจรย้ายสู่ภพพันธุส่งผลทำให้ดวงชะตาวาสนาการงานของชาวราศีตุล ท่านมีโอกาสมีความยิ่งใหญ่มีความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าท่านมีความคาดหวัง มุ่งมั่นในเรื่องของตำแหน่ง การงานนะคะก็ ถึงแม้ว่า ตำแหน่ง ดาวการงานของชาวราศีตุลนะคะจะอยู่ในตำแหน่งเป็นนิจนะคะแล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อดวงชะตามากนักนะคะแต่ว่าชาวราศีตุลก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานการทำงานนะคะแล้วก็มีอิทธิพลส่งผลไปถึงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะการเงินในช่วงของเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีตุลนี้คือเนืองนองนะคะแล้วก็ได้รับผลกำไรตอบแทนจากการทำงานได้มากกว่าที่เคยได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินดาวการเงินของชาวราศีตุลยังคงเดินวิปริตผิดปกติอยู่ในภพอรินะคะแล้วก็เป็นอุปสรรคนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยดวงชะตาของท่านนะคะ ชาวราศีตุลยังมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินอยู่นะคะสิ่งที่ชาวราศีตุลคาดหวังไว้จากการลงทุนต่างๆนะคะอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านวางแผนไว้หรือว่าการลงทุนของท่านนะครับจะต้องใช้ความรอบคอบพิถีพิถันในการใช้จ่ายด้วยนะคะระวังในการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย สิ้นเปลืองในเรื่องของ เรื่องไร้สาระในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอาจจะเป็นปัญหาทำให้ชาวราศีตุล เกิด การติดขัดขัดสนในเรื่องของการเงินได้นะคะชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะคะหรือว่าบางคนบางท่านที่ไม่ได้มีการวางแผนในการใช้เงินนะคะหรือว่า ในการทำธุรกิจการงานต่างๆเนี่ยคือท่านจะต้องมีการเจรจานะคะในการ วางแผนการลงทุนหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยคือท่านจะต้องใช้วาจานะคะในการพูดคุยเจรจาตกลงนะคะก็ระมัดระวังรอบคอบด้วยในการใช้คำพูดสื่อสารเจรจา กับหุ้นส่วนนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักดาวความรักของชาวราศีตุลเดินวิปริตผิดปกตินะคะอยู่ในภพอรินะคะคือดาวเสาร์เอ่ยดาวอังคารนั่นเองนะคะแล้วก็ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเนี่ย คือดาวศุกร์นะคะเข้าร่วมกลุ่มกันนะคะ อยู่ในภพเรือนตนุเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีส่งผลทำให้เรื่องของความรักนะคะของชาวราศีตุลนะคะ คนรักของชาวราศีตุลนะคะที่อยู่ระยะห่างไกลนะคะที่เคย ความรักที่แตกแยกหรือว่าเลิกราห่างไกลตัวชาวราศีตุลเนี่ยคือ ชาวราศีตุลจะได้รับความรักจากคนที่เคยเลิกร้างห่างรา แตกแยกกันไปนะคะหันมาเอาใจใส่ดูแลท่านนะคะหรือว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ จะได้รับความรักมาจากคนรักเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆคนรักเก่าจะกลับคืนมานะคะแต่ว่า คือมีปัญหาในด้านของความรักครั้งนี้นะคะ คือความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะลดทิฐิลดอีโก้นะคะหรือว่า สิ่งใดที่ชาวราศีตุลนะคะหวังในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดคืออาจจะรอคอยคนรักเก่ากลับมานะคะหรือว่าคนชาวราศีตุลที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเนี่ยคือมีปัญหาในด้านของความรักในความที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะหรือว่ามี การแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยกับคนรักก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะเพราะว่าดาวความรักยังคงเดินไม่ปกตินะคะในภพมีการเดินถอยหน้าถอยหลังอยู่นะคะก็รักบ้างเลิกบ้างเกลียดบ้างประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคเก็งกำไรของชาวราศีตุลเนี่ย ดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนาของชาวราศีตุลเดินเป็นปกติอยู่ในภพวินาศนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนจะย้ายเข้าสู่ภพตนุ ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีให้กับชาวราศีตุลส่งผลทำให้ดวงชะตาวาสนาของชาวราศีตุลในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะมีปัญหาในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรหรือว่าการลงทุนเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ติดต่อมาต่อเนื่องไปจนถึงครึ่งเดือนหลังนะคะโอกาสที่ชาวราศีตุลจะประสบผลสำเร็จในด้านของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนี้คือ ก็ ในช่วงของปลายเดือนก็พอจะมีโอกาสบ้างนะคะแล้วก็ สิ่งที่ท่านคาดหวังไว้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ รักษาระดับวาสนาของท่านไว้ให้ดีด้วยนะคะในเรื่องของการทำบุญทำทานนะคะหนุนนำดวงชะตาของท่านเองนะคะในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนก็มีโอกาสที่ท่านจะ ได้เป็นไปตามคาดหวังไว้นะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเก็งกำไรของชาวราศีตุลนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงโดยรวมคร่าวๆนะคะเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเป็นการอ่านทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะตามการโคจรของดวงดาวในแต่ละเดือนนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับบุคคลท่านใดนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตของท่านนะคะดำเนินไปตามแบบสังคมของท่านนะคะก็ บุญของท่านในแต่ละบุคคลนี้คือไม่เหมือนกันนะคะคือบางคนก็มีบุญมากบุญน้อยนะคะถึงแม้การทำนายดวงชะตาจะออกมาไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือว่าท่านมีความต้องการคาดหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ บุญเก่าของท่านที่หนุนนำดวงชะตาของท่านเองฉะนั้นแนะนำให้ไปผูกดวงชะตาหรือว่าดูดวงทำนายดวงกับหมอดูโหราศาสตร์นะคะที่ท่านเคารพนับถือหรือว่าไว้วางใจนะคะอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆหลายๆอย่างนะคะหรือว่าดวงชะตาของท่านคือขาดตกบกพร่องในสิ่งใดนะคะก็ จะได้ชี้เพาะชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในดวงชะตาของท่านในแต่ละบุคคลได้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านสมาชิกหลายๆคนหลายๆท่านที่สนับสนุนช่องนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ